นี่คือ 77 พระพุทธรูปสำคัญประจำจังหวัด หรือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ของแต่ละ 77 จังหวัดของประเทศไทย 1. เชียงราย พระพุทธสิหิงค์วัดพระสิงห์เชียงราย 2. เชียงใหม่ พระพุทธสิหิงค์วัดพระสิงห์เชียงใหม่ 3. น่าน พระเจ้าทองทิพย์วัดสวนตาล 4. พะเยา พระเจ้าตนหลวง วัดศรีโคมคำ 5. แพร่ พระพุทธโกสัยสิริชัยมหาสักยมุนี วัดพระบาทมิ่งเมือง 6. แม่ฮ่องสอน พระเจ้าพาราละแข่ง วัดหัวเวียง 7. ลำปาง พระแก้วดอนเต้า วัดพระธาตุลำปางหลวง 8. ลำพูน พระมหามุนีศรีหริพุนชัย วัดพระธาตุหริพุนชัย 9. อุตรดิตถ์ พระฝาง วัดพระฝางสว่างคบุรี 10. กรุงเทพ พระแก้วมรกต วัดพระแก้ว 11. กำแพงเพชร หลวงพ่อเพชร วัดบาง 12. ชัยนาท หลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูล 13. นครนายก หลวงพ่อปากแดง วัดพรามณี 14. นครปฐม พระร่วงโรจนฤทธิ์ วัดพระปฐมเจดีย์ 15. นครสวรรค์ พระพุทธศรีสวรรค์ วัดนครสวรรค์ 16. นนทบุรี พระนนทมุนินทร์ วัดปรมัยยิกาวาส 17. ปทุมธานี พระปทุมธรรมราช วัดบางหลวง 18. พระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อโต วัดพนัญเชิง 19. พิจิตร หลวงพ่อเพชร วัดท่าหลวง 20. พิษณุโลก พระพุทธชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ 21. เพชรบูรณ์ พระพุทธมหาธรรมราชา วัดไตรภูมิ 22. ลพบุรี พระศรีอาน วัดไล 23. สมุทรปราการ หลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่ใน 24. สมุทรสงคราม หลวงพ่อบ้านแหลม วัดเพชรสมุทร 25. สมุทรสาคร หลวงพ่อปู่ วัดโกรกกราก 26. สระบุรี หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ 27. สิงห์บุรี พระนอนจักรี วัดพระนอนจักรี 28. สุโขทัย พระอัจนะ วัดศรีชุม 29. สุพรรณบุรี พระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ วัดเขาทำเทียม 30. อ่างทอง หลวงพ่อโต วัดชัยโย 31 อุทัยธานี พระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์ วัดสังกัดรัตนคีรี 32 จันทบุรี พระมงคลเทพนิมิตร วัดโยธานิมิตร 33 ฉะเชิงเทรา หลวงพ่อโสธร วัดโสธรวนาราม 34 ชลบุรี พระพุทธฉาย เขาชีจันทร์ 35 ตราด หลวงพ่อโต วัดบุปผาราม 36 ปราจีนบุรี หลวงพ่ออภัยวงศ์ วัดแก้วพิจิตร 37 ระยอง พระพุทธไสยญาติ วัดป่าประดู่ 38 สระแก้ว หลวงพ่อขาว วัดนครธรรม 39 กาฬสินธุ์ หลวงพ่อดำชุ่มเย็น วัดกลาง 40 ขอนแก่น หลวงพ่อพระลับ วัดธาตุ 41 ชัยภูมิ พระเจ้าองค์ตื้อ วัดศิลาอาสน์ 42 นครพนม หลวงพ่อพระอินแปลง วัดอินแปลง 43 นครราชสีมา หลวงพ่อใหญ่ วัดพระนารายณ์ 44 บึงกาฬ หลวงพ่อพระใหญ่ วัดโพธาราม 45 บุรีรัมย์ พระเจ้าใหญ่ วัดหงส์ 46 มหาสารคาม พระพุทธกันทรวิชัย หอพระกันทรวิชัย 47 มุกดาหาร พระพุทธมงคลมุนีศรีมุกดาหาร วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม 48 ยโสธร พระแก้วหยดน้ำค้าง วัดมหาธาตุ 49 ร้อยเอ็ด พระเจ้าใหญ่ วัดบูรพาภิราม 50 เลย พระบางเมืองเลย วัดศรีสุทธาวาส 51 ศรีสะเกษ หลวงพ่อโต วัดมหาพุทธาราม 52 สกลนคร หลวงพ่อองค์แสน วัดพระธาตุเชิงชุม 53 สุรินทร์ หลวงพ่อพระชี วัดบูรพาราม 54 หนองคาย หลวงพ่อพระใส วัดโพชัย 55 หนองบัวลำพู พระบางคู่ วัดมหาชัย 56 อำนาจเจริญ พระมงคลมิ่งเมือง พุทธอุทยานอำนาจเจริญ 57 อุดรธานี พระพุทธรัศมี วัดโพธิสมภร 58 อุบลราชธานี พระเจ้าใหญ่อินแปลง วัดมหาวนาราม 59 กาญจนบุรี พระพุทธเมตตาประชาไทยไตรโลกนาถ พุทธอุทยานห้วยกระเจ้า 60 ตาก หลวงพ่อแสนทอง วัดมณีบรรพต 61 ประจวบคีรีขันธ์ พระพุทธกิติสิริชัย วัดทางสาย 62 เพชรบุรี หลวงพ่อทอง วัดเขาตะเครา 63 ราชบุรี พระทวารวดีห้อยพระบาท ถ้ำฤาษี 64 กระบี่ พระปิดตาทรงเสิร์ชมโนรา ธรรมสถานเมืองกระบี่ 65 ชุมพร พระใหญ่ วัดเจดีย์ 66 ตรัง พระพุทธสิหิงค์ วัดพระพุทธสิหิงค์ 67 นครศรีธรรมราช พระพุทธสิหิงค์ ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช 68 นราธิวาส พระพุทธทักษิณมิ่งมงคล วัดเขากงมงคลมิ่งมิตรประดิษฐาราม 69 ปัตตานี พระมหามุนินทโลกนาถ เขารังเกียบ 70 พังงา พระนอน วัดถ้ำสุวรรณคูหา 71 พัทลุง พระพุทธนิรโรคันตราย ชัยวัฒน์จตุรทิศ ศาลากลางจังหวัดพัทลุง 72 ภูเก็ต พระผุด วัดธาตุทอง 73 ยะลา พระสุริยมุนีศรียะลา วัดพุทธภูมิ 74 ระนอง หลวงพ่อดีบุก วัดบ้านเหงา 75 สงขลา พระพุทธสิหิงค์ วัดเลียบ 76 สตูล หลวงพ่อแก่ วัดดุลยาราม 77 สุราษฎร์ธานี พระสามพี่น้อง พระบรมธาตุไชยา